ผืนนี้เรียกซิ่นตาว้าต่อเชิงยกจากจังหวัดสุโขทัยเป็นซิ่นที่นางงามมักเลือกสวมใส่เพราะว่าเวลาสวมใส่แล้วขับผิวทำให้เราดูสวยงามขึ้นครูรินสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะสำหรับผ้าซิ่นทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ หัวซิ่นสีแดงเข้มนะคะ ผืนนี้ค่ะเป็นหัวซิ่นที่มีการทอมือนะคะ เนื้อละเอียดค่ะ ตัวซิ่นนั้นเรียกซิ่นตะว้านะคะ จะเป็นริ้วสีแดงกับสีเหลืองนะคะ ซึ่งผืนจริงค่ะจะออกเป็นเขียวออกเหลืองนะคะ สามารถใส่กับเสื้อสีเหลืองได้สีแดงได้นะคะ สีเขียวได้สีขาวสีครีมสีม่วงได้เลยค่ะ เชิงค่ะ ผืนนี้เรียกเชิงลาย 12 หน่วยตัดค่ะ ซึ่งสร้อยสามีความสวยงามละเอียดมองแล้วสบายตานะคะ แล้วใช้องค์ประกอบของผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยด้วย ทอโดยช่างทอสุโขทัยแต่เป็นการทอแบบยกนะคะ ซึ่งผ้าทอมือคุณลักษณะของผ้าทอมือสุโขทัยทุกผืนนะคะ ก็คือสวยทนดูแลง่าย สีไม่ตกค่ะ ผืนนี้เราบุผ้ากาวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดดูบริเวณขอบริมที่เราเก็บงานผ้ากาวไว้เห็นไหมคะ เราเก็บงานให้เป๊ะมาก ถึงแม้จะบุผ้ากาวผ้าผืนนี้ก็ไม่แข็งด้วยนะคะ รับประกันและการันตีค่ะ ด้านข้างนะคะ เราเย็บริมติดกันไว้ท่านแล้วเป็นวงกลม ภาษาไทยพวนเรียกว่าเย็บบ่วงค่ะ ขนาดผ้า 110 เซนติเมตรคูณ 180 เซนติเมตร ดูวิธีการเย็บค่ะ เราพยายามต่อริ้วตรงการเย็บนะคะ ให้ตรงกันมากที่สุดเพื่อให้คุณได้ผ้าที่ดีที่สุดค่ะ เราสัญญาว่าเราจะใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ ผืนนี้นะคะราคา 1,850 บาทเท่านั้น มีผืนเดียวค่ะ แล้วก็มีการคุมโทนที่ดีมาก เพราะว่าบริเวณตรงกลางดอก 12 หน่วยตัดเขาเล่นสีเขียวซึ่งเข้ากับตัวซิ่น และริ้วบนตัวซิ่นมีสีแดงตัดเข้ากับหัวซิ่นและเชิงค่ะ แล้วก็บริเวณเข็นตรงซิ่นตาวาก็เข้ากับตรงกลางของเชิงผ้า เพราะฉะนั้นซิ่นผืนนี้คุมโทนมาแล้วอย่างดีทำให้คุณสวยน่ามองค่ะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊กผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินหรือใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์กดตรงคำอธิบายสามารถใช้ลิงก์ได้เลย